สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวงเย่ก่อนที่เราจะไปวาร์ปโลกของการดูดวงว่าเดือนสิงหาว้าวเดือน8แล้วเนาะเดือนสิงหานะคะว่าแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูดวงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะคะ ไม่ว่าหัวใจเม้นบันทึกคลิปหรือใดๆก็ตามนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ตอนนี้นะคะคเณชาพันล้านของเราก็จะมีวาบช่องทางตามนี้นะคะ ให้ท่านได้ติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นแอป แดง แอปดำหรือแอปฟ้าตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกด Subscribe กันออกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์เนาะ จากนั้นนะคะให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ จะให้ไพ่เป็นตัวเล่าเรื่องเนาะว่าสิงหานี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ การดูไพ่นะคะเป็นการแรนดอมสุ่มนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ แต่เราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบนะคะ เอามาเป็นแนวทางเป็นสารบัญการใช้ชีวิตนะคะโอเค5ใบนี้ก่อนเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำเดือนสิงหา ดวงประจำเดือนสิงหาได้แค่ปุ๊บ6ดาบ1ดาบ พระสังฆราช โอ้ไพ่ดาบเยอะเนาะอัศวินถือดาบสุดท้ายอ้าวคิงครับ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป 5.5 คะแนนค่ะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าเดือนสิงหานี้คนเกิดวันอาทิตย์เป็นไพ่ของการดิ้นรนต่อสู้ จะได้อะไรจะต้องใช้คำว่าหมั่นเพียรพยายามนะคะใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าต้องมีมานะ เพราะการมีมานะคุณถึงจะได้บ้านได้รถได้สิ่งของ และที่สำคัญคุณจะได้ด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น และคนที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสใช้หลักธรรมะเป็นตัวนำแนวทาง ใช้หลักธรรมะเป็นตัวบอกกล่าวและเตือนสติให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องรักษาศีลห้าหรือบางคนอาจจะรักษาศีลแปดก็เป็นได้นะคะ แต่ต้องตอบเลยนะคะว่าดวงคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งถามว่าสำเร็จไหมอาจารย์สันคเณชาพันล้านฟันตรงว่าสำเร็จแน่นอน 1,000,000% แต่กว่าจะสำเร็จจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ signature ในการทำบุญสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ พระสังฆราชเกิดขึ้นเข้าวัดเข้าว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ที่โบสถ์เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมและดวงคุณจะเปิดแบบฟันตรงๆจ้าวันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย